ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crochet by Darin ดารินถักโครเชต์นะคะ เขียวเหนียวทอง EP 3 ค่ะ ก็จะเป็นวิธีถัก สายกระเป๋านะคะ การถักสายกระเป๋านะคะ เราจะไว้ปลายมันไปได้ไว้ยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเพื่อที่เราจะได้เอาไปเย็บ ติดกับ ตะขอนะคะ เราจะถักโซ่ไป200โซ่ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ200โซ่เราก็จะได้ความยาวของกระเป๋าเท่ากับ40นิ้วค่ะ สามารถสะพายพาดลำตัวได้ หรือว่าจะ สอดไปในห่วงแล้วก็พับครึ่งเป็นสะพายไหล่ได้นะคะ ครบ200โซ่แล้วนะคะ เราจะเริ่มจาก การ กลับ มาจิ้มเอาตรงด้านหลังนะคะ ค่ะ หรือว่าจิ้มตรงข้างแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะค่ะ ก็จะควักลอดห่วงไปเลยค่ะ ไปจนสุดแถว200โซ่200ควักเลยนะคะ วิธีถักนะคะ ควักทีเดียวลอดห่วงรวบ ทีเดียวเลยนะคะลอด รวบแบบนี้นะคะ ไปจนสุดแถวเลยค่ะ จะออกมาหน้าตาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ถักต่อไปจน สุดแถวนะคะ ตอนนี้ก็ได้ถักมาจนเกือบจะสุดแถวแล้วนะคะ200โซ่ จิ้มไปจนถึงโซ่สุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็ดึงปลายเชือกให้มันรัดเข้านะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่ง ขึ้นแถวใหม่นะคะ ขึ้นโซ่หนึ่งทุกครั้งแล้วก็พลิกกลับค่ะ เราจะจิ้ม เอาตรง เส้นข้างหลังนะคะ จิ้มเอาเส้นข้างหลังนะคะ นี่ค่ะ ในหลักที่หนึ่งเลยนะคะ ในโซ่ที่หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ควักลอดห่วงเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำแบบนี้กลับไปกลับมาอยู่ จนเราได้ขนาดที่เรา ต้องการนะคะ ใบนี้ เขาจะหนาอยู่ ประมาณ1นิ้วนะคะ ถักกลับไปกลับมา ประมาณ1นิ้วหรือใครต้องการความหนากว่านี้ ก็สามารถถักไปเรื่อยๆแล้วก็ ลองวัดดูได้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเย็บ ส่วนปลายมันติดกับตะขอนะคะ ใช้เข็มพลาสติกค่ะจิ้ม เอา2เส้นด้านข้างก่อนเลยนะคะ ตามคลิป แล้วก็ดึงหลวมๆนะคะไม่ต้องดึงแน่นนะคะ หลวมๆพลิกดูประมาณ1เซนนะคะหรือว่าใครต้องการสั้นยาวกว่านี้ก็ตามสะดวกเลยนะคะตามที่เราชอบ แล้วก็จิ้ม ทะลุในช่อง ถัดไป มันจะมี ช่องให้เราจิ้มอยู่นะคะ จิ้มช่องละหนึ่งครั้ง ไปจนสุด รูสุดท้ายเลยนะคะ มันก็จะรูปริมาณรูมันก็จะเท่ากับ ปริมาณแถวที่เราถักนะคะ ประมาณนั้น ก็สามารถจิ้มซ้ำได้ถ้าเรารู้สึกว่ามันดูห่าง ดูว่างไปแล้วก็สามารถจิ้มซ้ำได้นะคะ แล้วก็เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อย วิธีเก็บปลายเชือกก็แล้วแต่ เคล็ดลับของแต่ละคนได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาตามคลิปเป็นแบบอย่างได้นะคะ ปรับปรุงแก้ไขได้ค่ะ แล้วแต่เราเห็น ว่ามันจะสะดวกหรือว่าเรียบร้อยสวยงามยังไง สามารถปรับปรุง ได้อาจจะสวยกว่า ใบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าปลายมันเหลือสั้นไม่สามารถใช้เข็มต่อได้แล้วนะคะเราก็ใช้โครเชต์ดึงค่ะ สามารถใช้โครเชต์ดึงเก็บปลาย เชือกได้ ลักษณะโดยทั่วไปเลยค่ะ เก็บปลายเชือก เก็บปลายเชือกเสร็จก็เป็นอันเสร็จค่ะ คลี่คลี่ดึงดึง ให้ได้รูปทรงนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราสามารถ คล้องสะพายพาดลำตัวได้ แล้วก็พับครึ่งคล้องไหล่ได้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ